ค่ะสวัสดีค่ะสำหรับวิชาคณิตศาสตร์นักเรียนชั้นป.1 นะคะ เราก็จะมาทบทวนในเรื่องของจำนวนการเรียงลำดับจำนวนนะคะแล้วก็การเปรียบเทียบนะคะเราเปิดไปแบบฝึกหัดในหน้า 15 นะคะ ก็จะเจอด้านบนจะเป็นรูปภาพนะคะก็ให้นักเรียนนับสิ่งมีชีวิตต่างๆแล้วก็เขียนตัวเลขแสดงจำนวนในช่องสี่เหลี่ยมนะคะแล้วก็ตอบคำถามของเขานั่นเอง คำถามของเขานะคะ ซึ่งคำถามแรก เขาจะถามว่าผึ้งเนี่ยมีกี่ตัวนักเรียนนับเลยค่ะ8ตัวไม่ใช่ค่ะ10ตัวนั่นเอง ต่อไปลูกเจี๊ยบมีกี่ตัว ครูทรายนับได้7จริงไหมนะไม่จริงมันมีกี่ตัวคะ5ตัวค่ะแม่ครูทรายนี่นับผิดเรื่อยเลย ต่อไปเป็นดอกไม้นะคะดอกไม้ซึ่งอยู่ใต้ต้นไม้นะคะ มีกี่ดอกคะ9ดอกนั่นเองค่ะแล้วต่อมาดอกบัวค่ะดอกบัวที่อยู่ในสระมีกี่ดอกคะ8ดอกนั่นเองค่ะแล้วนกล่ะมีกี่ตัว3ตัวนั่นเองค่ะทีนี้มาตอบคำถามกันค่ะข้อ1ผึ้งมีจำนวนแล้วก็เว้นไว้ดอกบัว เขาจะต้องให้เราเปรียบเทียบแน่เลยว่าผึ้งมันมีจำนวนมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับนั่นเองนะคะ มาดูกันผึ้ง ซึ่งมี10กับดอกบัวซึ่งมี8เพราะฉะนั้นผึ้งจะเป็นยังไงคะ มากกว่านั่นเองค่ะเขียนลงไปค่ะ ต่อมาข้อ2นกมีจำนวนลูกเจี๊ยบนกกับลูกเจี๊ยบ นกเป็น3ลูกเจี๊ยบเป็น5นกเป็นยังไงคะ นกน้อยกว่านั่นเองค่ะเขียนลงไปค่ะ ข้อที่3ผึ้งมีจำนวน ดอกไม้ ผึ้ง10ดอกไม้มี9แสดงว่าผึ้งเป็นไงคะ มากกว่าดอกไม้นั่นเองค่ะ สำหรับข้อ4นะคะก็จะให้นักเรียนเรียงลำดับสิ่งมีชีวิตที่มีจำนวนน้อยไปหามาก อะไรคะที่มันน้อยสุด นกนั่นเองค่ะเอาเขียนลงไปค่ะ ใครคะใครต่อไปที่มีจำนวนน้อยต่อไปอีก ลูกเจี๊ยบนั่นเองค่ะต่อมาก็จะเป็น ดอกบัวค่ะต่อมาก็เป็น ดอกไม้สุดท้ายก็จะเป็น ผึ้งนะคะ สำหรับข้อ4เรียบร้อยแล้วข้อ5เขาให้เรียง จากมากไปน้อยค่ะซึ่งมากสุดก็จะเป็น ผึ้งค่ะต่อมาก็จะเป็น ดอกไม้ค่ะต่อมาก็จะเป็นดอกบัวนั่นเองค่ะต่อมาก็จะเป็นลูกเจี๊ยบค่ะสุดท้ายก็จะเป็นนกเช่นกันค่ะ ทีนี้นักเรียนเก็บหนังสือก่อนนะคะวางปากกาลงไปก่อนวางดินสอลงไปก่อนมาฟังครูทรายอธิบายเกี่ยวกับ การบอกอันดับที่นะคะเรื่องการบอกอันดับที่ในเรื่องนี้นะคะมาดูกัน นักเรียนเห็นภาพนี้นักเรียนคิดว่าเป็นภาพเกี่ยวกับอะไรคะ ถ้านักเรียนเคยดูกีฬาเขาก็จะมีการ รับเหรียญรางวัลนั่นเองนะคะทีนี้ ถามว่า สีใดได้ลำดับหนึ่ง ค่ะแน่นอนค่ะว่าเป็นสีเขียวเพราะว่าอยู่บนแท่นอันดับที่1นะคะ สีใดได้ลำดับ2ถูกต้องแล้วค่ะคือสีแดงนั่นเองเพราะว่าเขายืนอยู่บนแท่นที่2นะคะ แล้วสีใดคะที่ได้ลำดับ3ถูกต้องค่ะสีเหลืองค่ะเพราะว่าเขายืนอยู่บนแท่นสีเหลืองนั่นเอง ทีนี้นะคะ เรามาดูภาพนี้กัน เป็นการวิ่งแข่งนะคะทีนี้การวิ่งแข่งในที่นี้นักเรียนจะต้องเคยเห็นว่าเขาจะมีลู่วิ่งนะคะลู่วิ่ง จะมีลู่ที่1ลู่ที่2ลู่ที่3ลู่ที่4ในลู่วิ่งนี้ไม่ได้เป็นการบอกอันดับที่นะคะการบอกอันดับที่สำหรับการวิ่งคือนักเรียน สีใดเข้าเส้นชัยเป็นคนแรก สีใดนะคะเข้าเส้นชัยเป็นคนแรก จะเป็นคนที่ได้อันดับที่1ครูทรายสมมุติว่าฝั่งนี้เป็นเส้นชัยแล้วกันเนาะเส้นชัยนะคะปักธงไว้ให้เลย เราเริ่มวิ่งจากฝั่งนี้ไป ทีนี้นักเรียนดูสิคะว่าสีอะไรจะได้อันดับที่1
ที่อะไรอะครับผู้ชายครับ
สีใครคะที่วิ่งไปหาเส้นชัยเป็นคนแรกเลยใครเอ่ย สีเหลืองนั่นเองค่ะทำไมเป็นสีเหลืองล่ะคะเพราะว่าสีเหลืองเขาวิ่งไปใกล้เส้นชัยที่สุด แล้วสีอะไรคะได้เป็นอันดับที่2
สี
ใครวิ่งเข้าไปหาเส้นชัยได้ใกล้กว่ากันระหว่างสีฟ้ากับสีแดงเนี่ยใคร
สีเหลือง
สีเหลืองไปแล้ว สีเหลืองเป็นที่1ไง สีที่2ก็น่าจะเป็นสีฟ้านะคะน่าจะวิ่งใกล้กว่าสีแดงเนาะหรือไล่ๆกันแต่คิดว่าน่าจะเป็นสีฟ้านะ ต่อมาอันดับที่3มีนักเรียนหลายคนตอบว่าสีเขียวอันนี้ไม่ใช่นะคะมองในภาพของการวิ่งแข่งค่ะ เพราะฉะนั้นคนที่วิ่งเป็นอันดับที่3คือสีแดงนั่นเองค่ะ แล้วคนที่วิ่งเป็นอันดับที่4คือสีเขียวค่ะ เพราะว่าเขาวิ่งช้ามากเลยยังวิ่งไปไม่ถึงเส้นชัยนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดู กีฬาการโยนบอลใส่ตะกร้ากันดีกว่าเราจะมีคนถือตะกร้านะคะคนถือตะกร้าคนนี้เราไม่นับนะคะ เราจะมานับของคนที่เป็นสีสีแบบนี้ คนแรกจะเป็นแก้วนะคะ แก้วโยนลูกบอลเป็นคนที่เท่าไหร่ แน่นอนค่ะเขาเขียนไว้เรียบร้อยแล้วซึ่งแก้วจะเป็นคนโยนลูกบอลคนที่1นั่นเองค่ะแล้วต่อไป ถ้าครูทรายถามว่า คนที่ชื่อทันคนนี้คนสีฟ้าๆคนนี้ โยนลูกบอลเป็นคนที่เท่าไหร่ล่ะคะ เราก็นับเลยค่ะจากแก้วค่ะแก้วคนที่1 2แล้วก็3นะคะเพราะฉะนั้นทันก็จะเป็นคนโยนลูกบอลคนที่3นั่นเองค่ะ ตั้มล่ะคะตั้มคนนี้เลย ตั้มเป็นคนโยนลูกบอลคนที่เท่าไหร่คะ นับมาจากแก้วคนแรกเลยค่ะ1 2 3 4 5ตั้มก็จะเป็นคนโยนลูกบอลคนที่5นั่นเองค่ะ มาดูการเก็บอุปกรณ์กีฬานะคะเขาก็จะมีชั้นของเขานะคะทีนี้ชั้นที่1เขาเก็บลูกฟุตบอลไว้ แล้วก็ชั้นต่อไปลูกบาสเกตบอล ลูกวอลเลย์บอลลูกตะกร้อแล้วก็ลูกแฮนด์บอลนะคะ ถ้าถามว่าลูกฟุตบอลเก็บอยู่ชั้นใดเห็นได้ชัดเลยค่ะเป็นชั้นที่1นั่นเองค่ะ แล้วถ้าครูทรายถามว่าลูกตะกร้อนะคะลูกตะกร้อลูกนี้นี่เก็บอยู่ชั้นที่เท่าใดคะ ตอบว่า ชั้นที่4นั่นเองค่ะเพราะว่าชั้นนี้เป็นชั้นที่1 2 3แล้วก็4นั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างต่อไปนะคะ เป็นการโยนลูกบอลแล้วไปต่อท้ายแถวนะคะซึ่งจอนจะเป็นคนโยนลูกบอลคนที่1ซึ่งจอนจะเป็นคนนี้นะคะคนที่1ถ้าโยนเสร็จจอนจะต้องวิ่งไปต่อท้ายแบบนี้แล้วถ้าครูทรายถามว่า จากภาพนี้เลยครูทรายถามว่าโอมโยนลูกบอลเป็นคนที่เท่าใด ซึ่งจอนเป็นคนที่1โอมต้องเป็นคนที่เท่าไหร่คะนับไปหาโอมค่ะโอมคนไหนโอมคนนี้นะคะโอมคนนี้ นี่นะคะโอม จอน1 2 3 4 5เพราะฉะนั้นโอมจะเป็นคนโยนลูกบอลคนที่5นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เดียวโยนลูกบอลเป็นคนที่เท่าใดเดียวคือคนนี้นะคะเดียว เราก็นับค่ะจากจอนค่ะ1 2 3 4ค่ะเพราะฉะนั้นเดียวจะเป็นคนโยนลูกบอลคนที่4นะคะต่อมากองค่ะกองคนต่อมาคนนี้คือกอง กองเป็นคนโยนคนที่3นั่นเองค่ะแล้วคนสุดท้ายต้นล่ะคะ ต้นคือคนนี้ ต้นก็จะเป็นคนที่ 2 นั่นเองค่ะ แล้วถ้าสมมุติว่า ทุกคนโยนเสร็จแล้ว กลับมาตำแหน่งเดิม โยนไปแล้ว 1 2 3 4 5 ถามว่าจอนจะเป็นคนโยนคนแรกในรอบแรกใช่ไหมคะ ถ้าวนกลับมาอีกรอบหนึ่งจอนจะต้องเป็นคนโยนครั้งที่ 6 นะคะ อ่ะทีนี้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดค่ะเล่มเดิมหน้าเดิมเลยที่ปิดที่วางไว้เมื่อกี้นะคะ เปิดไปหน้า 16อ่ะจะเจอหน้านี้นะคะ เป็นการบอกลำดับที่ที่เราเรียนไปเมื่อกี้นะคะ ข้อ 1 ให้นักเรียนเขียนวงกลมล้อมรูปที่ถูกต้องนะคะแล้วข้อ 1 เล็กเขาถามว่า แมวตัวใดที่อยู่อันดับที่ 3 เขาปักป้ายไปแล้วค่ะว่าอันดับที่ 1 อยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้น แมวอันดับที่ 3 ต้องเป็นตัวไหนคะ ตัวนี้เลยนักเรียนก็วงเลยค่ะ ข้อ 2 นะคะ สุนัขตัวใดที่อยู่อันดับที่ 4 ป้ายย้ายมาฝั่งนี้ค่ะ แสดงว่าตัวนี้ต้องเป็นตัวที่ 1 ต่อมาต้องเป็น 2 3 แล้วก็ 4 ค่ะ เรียบร้อยแล้วข้อ 3 มาดูไก่กันค่ะ ไก่ตัวใดที่อยู่ในลำดับที่ 2 นะคะ ตัวนี้ปักป้ายไว้แล้วเป็นอันดับที่ 1 เพราะฉะนั้นอันดับที่ 2 ก็เป็นตัวนี้นั่นเองค่ะวงได้เลย นะคะ เสร็จแล้วมาดูด้านล่างนะคะ ด้านล่างเขาให้นักเรียนลากเส้นต่อจุดจากเลขโดด 1 ถึงเลขโดด 9 ตามลำดับ แล้วเขียนชื่อรูปที่ได้ลงในช่องว่างนะคะ การลากเส้นต่อจุดเราก็เริ่มจากหมายเลข 1 ค่ะ ลากมาหาหมายเลข 2 ฟืบลากต่อไปค่ะหมายเลข 3 ต่อไปค่ะหมายเลข 4ต่อมาหมายเลข 5 นะคะ แล้วก็ 6 แล้วก็ไป 7 แล้วก็ไป 8 แล้วก็ไปหา 9 นั่นเองค่ะ รูปนี้เป็นใครคะ ค้างคาวนั่นเองค่ะ แล้วก็เขียนลงไปค่ะ สำหรับนักเรียนที่วาดเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนสามารถระบายสีคุณค้างคาวได้ตามใจชอบเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็มีเท่านี้เนาะ สวัสดีค่ะ